มีคนถามเยอะมากนะคะว่า อ่ะคนนี้ก่อนว่าพระเอกของเราอ่ะหนีไปไหนมา
ไม่ได้หนีครับกองไม่ใช้คิวผมเอง
ไม่เกี่ยว โอเคแล้วคนนี้คะ
ครับ ไปต่างจังหวัดมาครับ
แล้วตกเครื่อง
ไม่ตกครับ
อ๋อนะกลับมาได้นะ อยู่ดีๆนะพูดถึงพี่ดีๆหน่อย
ครับ
พูดกับทางบ้านสิยังไงว่ายังไงสรุปคือไม่ให้คิวพี่ไม่ใช่เหรอ
ว่า ผมไปถ่าย ใช่ครับผมไปถ่ายซีรีส์มาก็เลยขอคิวก็พี่เจี๊ยบก็อนุญาตให้ผมไปถ่ายครับขอบคุณครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ
เป็นพระเอกอะก็ต้องมาประจำการที่กองหน่อยสิ
ได้เลยครับแล้วพบกันทุกวีคครับ
ใช่ไหมแล้ว แหมทำตัวเรียบร้อยเกลียดนี่
<laughs> ก็พอไม่เรียบร้อยก็ว่า
<laughs> พี่กำลังเห็นหน่วยก้านบางอย่าง
อะไรฮะ
วันก่อนพี่อะแอบใช้ อีกเขาหนึ่งไปดูในการร้องเพลง
ต้องเรียกของใคร
พี่เล่นเล่นอะเล่นอะ
อ๋อ
ร้องเพลงให้พี่ไหมจีบ
ผมเรียนอยู่ตอนนี้ผมเรียนอยู่
อ่ะร้องเพลงพี่ฟังนิดนึง
เพลงอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
อยาก
เร็ว
ขึ้นก็เพี้ยนละ
อ่ะ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เราได้พบรักพอแล้ว
โอเค
ก็ไม่รับสาย หายไปกับคุณพันกิจ2ต่อ2ด้วย หรือว่า จะเป็น number 7 ของคุณพันกิจ